อะไรใช่ไหมอะไรนะ สวัสดีครับ กลับมาพบกับAUM AT อีกแล้วนะ วันนี้ก็พบกันในคลิป reaction นะจ๊ะ วันนี้กลับมาพบกับ reaction ของคลิป SEVENTEEN ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นวันที่ 22 เดือนพฤษภานะจ๊ะ ตอนนี้เวลาทั้งหมดกำลังจะ 5 โมงก็คือ 4 โมง 45 อ้ำรีบกลับบ้านมากเพราะตอนนี้เนี่ยคือ MV ของเซฟปล่อยมาแล้วก็คือ MV เพลง Don't Wanna Cry นะจ๊ะของ SEVENTEEN ซึ่งตอนนี้อ้ำกำลังจะฟังเพราะตอนนี้ก็คือว่าตื่นเต้นมาก คือตอนนี้คนแบบได้เขาได้ฟังกันหมดแล้วอ้ำยังไม่ได้ฟังคนเดียวก็ วันนี้มาดู reaction ของอ้ำกันนะว่าจะเป็น reaction แบบไหน ก็วันนี้ไม่รู้เสียงมันจะได้ยินไหมฮัลโหลได้ใส่หูฟังนะ reaction จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย โอ้โห
울고 싶지 않아.
โอ้โห
울고 싶지 않아. 사랑해서 사랑한다는 말이 부족해서 그 어떤 말을 꺼내봐도
ว่านอนร้องเหรอเมื่อกี้ โอ้โห
간 거니 내가 싫어졌어 멀리 간 거니
No.
จี้ ขนลุกเธอ โอ้รอด
널 찾아가야 돼
ขนลุก
가야 돼. 지금 울면 너 볼지 모르니까
โอ้โห จุนหล่อมาก
낯설지 않은
คูบ
이 길이 낯설다.
หน้าเหมือนอูฐเขาทุกวันแล้วคูบอะ
맞는지 내게 또 묻지요.
โอ้โห ปังมากค่ะ comeback ครั้งนี้ปังจริง โจโฉหล่อมากเลยอะ อาบูไปค่ะบูไป หล่อมากอะ ขนลุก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 แล้ว เขาร้องด้วยกันอะเธอ หล่อจังเลยว่ะจงฮันหล่อมากเลยอะ
울고 싶지 않아.
울고 싶지 않아.
울고 싶지 않아
หล่อมากเลยอะทำไมหล่อกันขนาดเนี้ย
우리 다시 볼 때 울고 싶지 않아.
เก่งยอมรับ โห comeback รอบนี้คือปังมากจริงๆนะ คืออันนี้แบบไม่ได้ยอใดๆทั้งสิ้น ปังแบบ หล่อขึ้นเยอะมาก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 อ่ะ จะพูดอะไรดีวะ แค่ดูแต่เดชั่นเมื่อกี้น่าจะรู้นะว่ารู้สึกไง ไม่มีอะไรแล้วก็อึ้งอยู่ ขออึ้งไปเรื่อยๆก่อนยังช็อกอยู่กับความหล่อของทุกคนในตอนนี้ อึ้งทุกคนหล่อแบบหล่อมาก จริงๆ หล่อมาก คือมันต่างจากบูมบูมที่ว่าบูมบูมมันดูแล้วมันจะอึ้งแบบโอ้โหโอ้โหแต่ครั้นี้คือแบบดูแล้วมันแบบ ขอขอบคุณนะจ๊ะทุกคนที่ติดตามดูคลิปของอ้ำมาถึงตอนจบนะก็สำหรับใครที่ชอบนะจ๊ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะจ๊ะกด Subscribe กันตรงกลมๆข้างบนนี้เลย แล้วก็ช่องทางการติดต่อของอ้ำนะจ๊ะ Facebook IG Twitter ข้างล่างนี้เลยนะ ไปตามได้เลยนะจ๊ะไปตามได้เลยนะอย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆกันด้วยนะวันนี้ก็ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆไป